แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าลุยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อลินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจนดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวมนั้น สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่นชา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวันตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีมีน จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2568 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีมีนก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีมีนเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ King of Wands 3 ไม้เท้า 6 ถ้วย The High Priestess 2 ดาบ The Hangman King of Cups Queen of Pentacles 4 ถ้วย และ Queen of Cups ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ มีความมั่นคง และน่าเชื่อถือค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการเดินทางไปยังที่ที่ไม่คุ้นเคย ทำในสิ่งที่กลัวหรือมองการไกลค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความสงบ มีคนมาเยี่ยม อาจได้รับเซอร์ไพรส์จากคนอื่น มีการมาหาแบบไม่ทันตั้งตัว ได้รับของฝากค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีความฉลาด มีความรู้ความสามารถ คุณเป็นตัวแทนของคนเก่งที่มากด้วยความสามารถ แต่มักซ่อนสิ่งนั้นเอาไว้ภายในรูปลักษณ์ที่นิ่งเงียบที่แสดงให้ภายนอกได้เห็นค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการจนมุม ขยับตัวไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าต้องทำอย่างไร หรือตัดสินใจไม่ได้ค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีการรอคอย มีการเสียสละ คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่อาจตัดสินใจทำอะไรได้ ต้องอยู่นิ่งๆ ต้องรอคอย หรืออาจจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัวบางอย่างค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความฉลาดสุขุม อดทน แม้ว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่มั่นคงใดๆ ก็วางตัวหนักแน่น ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีความใจกว้าง มีความอุดมสมบูรณ์ มีการคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ
คุณอาจจะหยุดนิ่งมีความเบื่อหน่าย แม้มีความสุข มีสิ่งดีๆรายล้อม แต่ก็รู้สึกเบื่อหน่าย อยู่แต่ในกรอบเดิมๆค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่ Queen of Cups บอกถึงว่าคุณมีสัญชาตญาณดี มีการพิจารณา หากต้องตัดสินใจอะไรก็ตาม ก็คิดทบทวนอย่างรอบคอบค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีมีนลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ได้จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย